สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่GORRADA Channel วันนี้เราจะมาพาทุกคนทำแอปสำหรับการบันทึกรายรับรายจ่ายโดยใช้ Adalo เนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราทำการ create new app ของเราขึ้นมาก่อนเลย ถ้าใครยังไม่เคยดูพื้นฐานการใช้ Adalo สามารถดูได้ที่มุมขวาของจอเลยนะ ในส่วนนี้เราจะขอใช้เป็น Mobile Only Legacy ตัวเดิมละกัน กด next ไปเลย รูปแบบเราเลือกเป็นแบบ blank ในส่วนของสีเราจะขอเลือกสีเป็นสีชมพู ประมาณนี้ โอเค แล้วก็เราจะใช้สีที่ใกล้เคียงกับสีแรก แต่ว่าเราจะปรับให้อ่อนลงมาหน่อย กด create เลยเพื่อสร้างแอปพลิเคชันของเรา ในส่วนของหน้า home ที่ระบบ generate มาให้เราเนาะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วอะเดี๋ยวเราจะทำ ยู ไอ ก่อนแล้วค่อยไปเล่นกับฐานข้อมูลแล้วกัน ในส่วนนี้เราขอ add component ตัวนี้แล้วกันนี่ ที่เป็นสี่เหลี่ยม แล้วเราจะทำการปรับ loading สักสิบ ในส่วนของสีเราจะขอใช้เป็นสีชมพู แบบนี้ และเราจะทำการเพิ่มในส่วนของ text ขึ้นมา เอาไว้ตรง header ตรงนี้ ว่าตรงนี้เราจะใช้เป็น header ของรายการเนาะ เราจะเขียนว่า รายรับวันนี้ จากนั้นตรงนี้เราจะทำการคัดลอก text ขึ้นมาอีกหนึ่งอัน แล้วเราจะใส่เป็นจำนวนเงิน ตรงนี้สัญลักษณ์บาทไม่มีในการแสดงผลนะทุกคนให้ทุกคนทำการเพิ่มเอาเอง แต่อันนี้เราใส่จำนวนเงินเป็นตัวเลขเทสเอาไว้ก่อน ปรับไซส์ของตัวหนังสือตรงนี้เลย เราใช้สักสี่สิบ ปรับความเหมาะสมนะทุกคน โอเค ประมาณนี้ถือว่าสวยงามแล้ว เดี๋ยวเราจะขอเพิ่มในส่วนของเงาให้กับตรงนี้หน่อย edit style แล้วเพิ่มเงาให้กับสี่เหลี่ยมของเราเนาะ เอาสักห้าแล้วก็ โอเค ประมาณนี้ สีชมพูอ่อนอาจจะดูอ่อนเกิน เราใช้เป็นสีชมพูหลักของแอปแล้วกัน แล้วตัวหนังสือเราขอปรับให้สีเนี่ยเป็นสีขาว เพื่อที่มันจะได้เด่นขึ้นมาเนาะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราขอลองเช็คสีชมพูกับสีเหลืองอีกทีหนึ่งนะว่ามันจะทำให้ยอดเงินของเราเด่นขึ้นมาไหม โอเค เราจะคัดลอกในส่วนของกล่องนี้ เดี๋ยวเราทำการคลุมดำกล่องนี้ก่อนเนาะ แล้ว คอนโทรล G จากนั้นเราจะลากกล่องลงมา เราจะขอปรับสีกล่องตรงนี้ให้กลายเป็นสีขาว เพราะว่าอันนี้คือกล่องที่เราจะใช้เป็นกล่องรองเนาะ ซึ่งจะแสดงรายจ่าย ก็จะใส่สีเป็นสีดำแบบนี้ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็จะได้ในส่วนของรายจ่ายที่จะอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวเราเปลี่ยนในส่วนของ label รายจ่ายตรงนี้ ให้กลายเป็นรายจ่ายแบบนี้ เมื่อได้แบบนี้ปุ๊บ เดี๋ยวเราจะทำการเพิ่มในส่วนของสี่เหลี่ยมเข้ามาอีกหนึ่งครั้ง และในส่วนของสี่เหลี่ยมนี้เราจะย่อให้เหลือประมาณครึ่งจอ เราจะปรับ border สิบ เพิ่มความสูงของกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นิดนึง โอเค เราจะใช้เป็นสีขาวเหมือนกับกล่องของรายจ่ายเลย พอได้เป็นสีขาวปุ๊บ เดี๋ยวเราจะ edit style โดยที่เราจะใช้สไตล์เดียวกับกล่องของรายจ่าย ตรงนี้จะมีค่า shadow เป็น ศูนย์ หนึ่ง ห้า โอเค เมื่อได้แบบนี้ปุ๊บ เดี๋ยวเราทำการเพิ่มในส่วนของ text เข้ามาอีกหนึ่งอัน text ตรงนี้เราจะเอามาเขียนด้านล่างเนาะ เราจะเขียนว่ารายรับ ซึ่งตรงนี้เราจะทำเป็นเหมือนปุ่มเอาไว้กดแล้วเปิดแบบฟอร์มขึ้นมาให้ผู้ใช้ทำการกรอกข้อมูลเนาะ เดี๋ยวเราไปหาไอคอนในเว็บ Flaticon ดีกว่า ตรงนี้เว็บ Flaticon อ่ะ มันจะเป็นเว็บสำหรับการหาไอคอนที่เอามาใช้ในแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ ตรงนี้ทุกคนสามารถโหลด license ไปใช้งานได้ฟรีด้วย เดี๋ยวเราขอใช้เป็นรูปนี้ละกันสวยดี แล้วก็ในส่วนของรายจ่าย เราจะใช้เป็น เราจะใช้เป็นรูปประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวเราดูว่าไม่มีใกล้เคียงกับอันเดิมงั้นโอเคงั้นเอารูปนี้แหละ พอได้สองรูปนี้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะทำการอัปโหลดรูปเข้าไป เลือก Image เนาะ เอามาวางตรงนี้ แล้วปรับขนาดให้มาได้ตามความเหมาะสม อันนี้เราจะส่งให้มันไปอยู่ด้านหลัง คลิกที่ Image เนาะ แล้วมาคลิกที่ไข่ปลาตรงนี้ จากนั้นกดที่ Arrange ตรงนี้แล้วเลือกที่ในส่วนของ Send Backward โอเค มันก็จะมาอยู่ข้างหลังของตัวหนังสือตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราทำการเลือก Source Image เป็น Upload แล้วกด Choose Image อันนี้เราก็อัปโหลดรูปเข้าไปเป็นรูปคอยแล้วเนาะ ตรงนี้ในส่วนของรูปเนี่ย มันโดน crop เดี๋ยวเราจะใช้เป็น Show Full Image นี่ แล้วเดี๋ยวเราปรับความกว้างของมัน ให้มันสมส่วนนิดนึง ได้ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรากดคลุมดำตรงนี้เนาะแล้ว Ctrl G เพื่อทำการกรุ๊ปมันเอาไว้ด้วยกัน แล้วสร้างมาอีกอันหนึ่ง โดยการ duplicate ขึ้นมานะทุกคนให้กด Alternate ค้างไว้ แล้วลาก Object ที่เราต้องการ มันจะสร้างขึ้นมาใหม่อีกอันหนึ่งเดี๋ยวในส่วนของรูปตรงนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจากของรายรับเนี่ยเป็นรายจ่าย เราจะใช้เป็นคลอยอีกอันหนึ่งที่เราโหลดมาเนาะ พออัปโหลดไปแล้วเราต้องรอระบบมันประมวลผลแป๊บหนึ่งนะ มันถึงจะเซตค่าให้เรา และเปลี่ยนในส่วนของรายรับตรงนี้ ให้กลายเป็นรายจ่าย จากนั้นพอเราได้แบบนี้ปุ๊บ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวที่เรียกว่า navigation หรือแท็บที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ ถ้าทุกคนเคยใช้เว็บไซต์หรือเว็บแอปที่มันจะมีแท็บด้านล่างตรงนี้ เดี๋ยวเรากดเพิ่ม component เราพิมพ์ไปว่า navigation นี่เราก็จะได้เป็น button navigation ตรงนี้มา เราลากมาใส่ข้างล่างเลย เราจะปิดในส่วนของไฟล์แล้วก็ four แล้วก็ในส่วนของ third ออกไป เราจะเหลือไว้แค่ first กับ second ในส่วนของ first เนี่ยเราจะเขียนว่า home แบบนี้แล้ว แต่ในส่วนของ second น่ะเราจะเขียนว่า transfer เพื่อเอาไว้ตรวจสอบประวัติเนาะว่าตรงนี้เราเคยมีการทำธุรกรรมรายรับรายจ่ายอะไรบ้าง ตรงนี้เราจะเขียนว่า transfer มันไม่ขึ้นไอคอน transfer ใช่ไหม งั้นเราจะใช้เป็น history โอเค แล้วเราก็จะใช้เป็นไอคอนนี้เป็นรูปนาฬิกา ในส่วนของหน้าแรกก็มีอยู่เท่านี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะ duplicate หน้านี้ขึ้นมาอีกหนึ่งหน้าเนาะ กด alternate แล้วลากตรงนี้เลย จากนั้นตรงนี้เราจะลบในส่วนของแท็บ header ข้างบนออก แล้วเราจะลากสองอันนี้เนาะขึ้นไปไว้ข้างบน แบบนี้เลย จากนั้นตรงนี้ในส่วนของรายรับรายจ่ายที่เป็นฟอร์มเนี่ยเราจะลบออก พอได้แบบนี้ปุ๊บ เดี๋ยวเราจะเพิ่มในส่วนของ sample list component แบบนี้เลย โอเค ตรงนี้ซอสยังไม่ต้องไปเลือกมัน เดี๋ยวเราขอปรับในส่วนของ header ของรายการนี้ก่อนเนาะ เราจะใช้ header ของรายการนี้ เป็น history โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นรายการทั้งหมดที่แสดงผลอยู่เนาะ ก็จะมีทั้งวันที่จำนวนเงิน แล้วก็เขียนสถานะอยู่ข้างหน้าจำนวนเงินเนาะว่าเป็นรายรับหรือเป็นรายจ่าย โดยที่เราจะไม่ใส่ไอคอน left section ปิดเลยตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราลอง test เนาะ เราจะใส่ตรงนี้เป็นสถานะ สมมุติอันนี้เป็นรายรับทั้งหมดก่อน แล้วเป็นจำนวนเงิน เราก็จะได้แบบนี้ เราจะใช้เป็น one line ในส่วนของ subtitle เราจะใส่เป็นสมมุติเนาะ เป็นวันที่ สิบ กรกฎาคม ปีสองห้าหกหก เวลา สิบโมง โอเค ตรงนี้เราได้รายการ test แล้ว แต่เดี๋ยวเราก็ต้องกลับมาแก้ไขอีกทีหนึ่งนะทุกคน ตรงนี้เราจะขอเปลี่ยนจาก divider เนี่ยที่เป็น insert ให้กลายเป็นแบบ full มันก็จะเต็ม stream เลย แล้วเราก็จะใส่ในส่วนของ background ให้มันด้วย เพื่อให้มันรูปร่างดูเหมือนเป็นการ์ด loader เหมือนเดิม เราจะใส่ สิบ shadow เราเปิดเอาไว้เนาะ มันจะได้มีเงาเหมือนกันข้างบน โอเค ในส่วนของ title เราจะเปลี่ยนสีมันจากสีดำเนี่ย ให้กลายเป็นสีชมพูที่เป็นสีหลักของแอป แล้วเดี๋ยวเราเปิดเว็บ อีโมจิหน่อยละกัน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าสมมุติมีการบันทึกรายการรายรับรายจ่ายเนี่ย เราจะให้มันแยกสถานะโดยที่เปลี่ยนสีตรงนี้เนี่ยไม่ได้เหมือน Glideapp ทุกคน เราเลยจะใช้เป็นอีโมจิ อย่างเช่นถ้ามีการบันทึกรายการรายรับลงไป เราจะใช้อีโมจิที่เป็นสีเขียววงกลม แต่ว่าถ้าเป็นรายจ่ายเนี่ยเราจะใช้เป็นสีแดงแบบนี้ มันก็จะสามารถแยกได้แบบง่ายๆเลย แค่มองก็รู้แล้วว่า อ๋อ สีแดง สีเขียวแบบนี้ จากนั้นเมื่อได้หน้านี้แล้ว เราอย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้นะทุกคน ในส่วนของ navigation เราจะเปลี่ยนจาก first ให้กลายเป็น second เพราะว่าตอนนี้การทำงานมันอยู่ที่หน้าที่สองใช่ไหม แล้วเราจะลิงก์ในส่วนของ first tab ให้กลับไปอยู่ที่ในส่วนของหน้า home และมาที่หน้า home ทำเหมือนกันเลย คลิกที่ second tab แล้ว add action ลิงก์ไปที่หน้า home สอง ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนชื่อ หน้า home สอง เราจะทำการเปลี่ยนชื่อตรงนี้เนาะ ให้กลายเป็น transfer แล้วกด done เดี๋ยวเราจะไปทำฐานข้อมูลกันดีกว่า